ที่เกิดพศ 2548 อายุ 19 ย่าง 20 นะคะ และ 2488 อายุ 79 ย่าง 80 ไก่ร้องเพลงจ้ะ happy มีความสุขต้นสัปดาห์ประตูเงินก็เปิดประตูงานก็เปิดอูตายดูสิรับทรัพย์ได้เงินก้อนดวงดีวาสนาดีมีโอกาสดีบางคนก็ได้เที่ยวพักผ่อนได้ของที่ชื่นใจได้เจอคนที่ทำให้เรามีความสุขยิ้มแป้นแล้นเลยนะคะปลายสัปดาห์ก็ดีประตูงานเปิดเงินเปิดรักเปิดมีความสุขคนอยู่กันพร้อมหน้านะคะได้มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ได้เจอคนที่ถูกใจทำให้เรามีความสุขยิ้มได้นะคะยิ้มแป้นแลนเลยจ้ะสมหวังเป็นไพ่แห่งความสมหวังและความสุขเนาะถ้าเราไม่เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปเนี่ยถือว่าโอเคเลยดูแลสุขภาพของตัวเองหน่อยหัวเข่าความดันสายตานะจ๊ะ คุณที่เกิดพศ 2536 อายุ 31 ย่าง 32 ไก่โต้งในเล้าแม่ไก่จ้ะประตูงานเปิดนะแต่เป็นการเปิดแบบลับๆล่อๆระวังลืมของของหายคนไม่น่าไว้วางใจระวังถูกหลอกระวังงานล่าช้าไม่เสร็จตามเป้าที่วางเอาไว้ประตูเงินก็เปิดแต่ว่าเป็นการเปิดแบบยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันบางคนก็คิดถึงเงินอนาคตหรือเอาเงินอนาคตมาใช้เยอะไปหน่อยบริหารจัดการให้ดีนะประตูรักเปิดแฮปปี้มีความสุขโสดจะพบรักไม่โสดก็จะพบคนที่ทำให้เรามีความสุขอาจจะเป็นจากคนที่เรารักหรือคนในครอบครัวก็ได้นะคะอย่านอกลู่นอกทางจะได้กินของอร่อยฝันจะเป็นจริงนะจ๊ะ จะมากจะน้อยแต่ฝันเป็นจริงมีความสุขจะมีคนเลี้ยงข้าวจะมีลาภปาก สาวๆจะมีหนุ่มมาเปย์ เผลอๆเลี้ยงข้าวเฉยเลยหนุ่มๆก็มีดวงพาสาวไปเลี้ยงข้าวเช่นเดียวกันแฮปปี้มีความสุขจ้ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้วยเนาะ ไพ่ดีไม่ต้องพูดเยอะ คุณที่เกิดพศ 2542 นะคะอายุ 43 ย่าง 44 ไก่ในเล้าจ้ะ ประตูเปิดจ้ะเรื่องงานเนาะบางคนวางแผนในเรื่องของการขยับขยายงานขยับขยายตลาด บางคนกำลังคิดในเรื่องของการที่จะลงทุนทำอะไรเพิ่มนะคะ นะจะน้อยๆคนในที่ทำงานนิดนึงนะผู้หญิงคนนึงทำให้อึดอัดประตูเงินก็ถือว่าเปิดนะ ประตูเงินลับๆเงินลับๆนะคะเงินมาทางลับแต่จ่ายในที่แจ้งสัปดาห์นี้ค่าใช้จ่ายรออยู่ตำแหน่งประตูรักปิดระวังทะเลาะน้อยใจกับคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักเพื่อนรักก็ได้นะคะบางทีก็คนที่บ้านป่วยหรือตัวเราเองอาจจะป่วยก็ได้ช่วงวันที่2 3 4ไม่สู้ดี มีดวงออกจากงานด้วยนะต้องใจเย็นๆในเรื่องของงานถ้ายังไม่ได้งานอย่าออกการลงทุนอะไรที่ไม่ชัวร์ให้ใครยืมทำธุรกิจสีเทาๆเสี่ยงมีโอกาสที่จะขาดทุนหรือไม่ได้กำไรเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนอะไรเพิ่มหรือแม้แต่เรื่องของความรักโสดๆไปก่อน นะ มีดวงเสียเงินเสียตัวเสียใจคนมีคู่อยู่แล้วก็อย่านอกลู่นอกทางนะไม่ค่อยดีเรื่องรักสัปดาห์คุณที่เกิดพศ 2512 อายุ 55 ย่าง 56 ไก่ขันรับอรุณจ้ะ ประตูเปิดเรื่องงานดีดี งานเด่นงานออนไลน์ งานต่างประเทศงานรับราชการนะนายตัวเองคนที่เป็นระดับหัวหน้ายิ่งโดดเด่นมากเป็นพิเศษออร่าจับนะคะประตูเงินก็เปิดเงินเก่าเงินที่รอบรรยากาศมิตรภาพเก่าๆที่รอคอยจะวนกลับมาแต่ปลายสัปดาห์ต้องระวังนิดนึงประตูรักได้ไพ่แบบนี้มันไม่ได้เสียหายแต่จะหงุดหงิดบางทีคนที่บ้านทะเลาะพูดไม่เพราะหรือเราบ้าอำนาจไปหน่อยเพราะฉะนั้นถนอมน้ำใจกันในเรื่องของความรักมีดวงไปเจอหมอไปเจอตำรวจหรือไปเจอทนายติดขัดมีปัญหามีคนช่วยเหลือนะจ๊ะอันนี้อำนาจมา ถ้ารู้จักคนใหญ่คนโตรู้จักคนเยอะอันนี้ก็โอเคเนาะ นะคะนะสายตาหัวเข่าระวังนิดนึงที่เกิดพ.ศ. 2560 อายุ7ขวบย่าง8ขวบและ2500อายุ67ย่าง68ไก่เดียวดายจ้ะ ประตูขัดแย้งมาเลยนะหงุดหงิดชวนทะเลาะจ้องจับผิดเอายังไงเนี่ยนะคะ28 29ไม่ค่อยดี30กับ1ดีประตูเงินหมุนคล่องปรับตัวได้ มีคนพยายามเข้าใจเรา นะคะยืดหยุ่นได้มีดวงย้ายที่อยู่โยกย้ายที่เรียนที่ทำงานก็ได้ด้วยเหมือนกัน เนาะเป็นอิสระประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้จะได้ไปเที่ยวจะได้กินของอร่อยลูกเต้ามาหามีความสุขเป็นอิสระจากปัญหาที่เราเจอแฮปปี้นะ หลายๆคนก็หมดภาระเรื่องลูกเรื่องเต้าแล้วมีความสุขได้เที่ยวพักผ่อน เนาะมีความสุขดีจ้ะเป็นไพ่เดินทางสุขภาพต้องระวังนิดนึงถ้าดูแลตัวเองไม่ดีก็ต้องระวังจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะอย่างเบาก็เตะนู่นเตะนี่หัวเข่าขามีปัญหานะดูแลตัวเองจ้ะ นะต้องทำตามหมอสั่งให้เคร่งครัดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่สีเสริมดวงสัปดาห์นี้สีเหลืองทองนะคะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ทำบุญกับเด็กทำบุญกับหมาแมวได้ นะคะ เนาะก็ไม่ขี้เหร่นะ4 4และ7จ้ะ ผู้ชายคนหนึ่งเป็นสื่อนะจ๊ะ